เรื่องคำนึงถึงชีวิต ชีวิตที่กว้างขวาง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสสอนให้มนุษย์นี้ระลึกถึงความดับไปของสังขารตลอดเวลา ในขณะที่ตัวเองยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ มนุษย์เราส่วนใหญ่จะกลัวในเรื่องของการดับไปของสังขารนี้ แต่ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะหนีพ้นไปได้ในเรื่องนี้ การเกิด การแก่ การเจ็บ และการจากไปคือความตาย เป็นสถานีสุดท้ายของเกมชีวิต ที่ไม่มีใครจะหนีพ้นไปได้ การระลึกถึงเรื่องนี้บ่อยๆ นั่นก็จะทำให้มนุษย์เรานั้นใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างไม่เป็นผู้ที่ประมาทนั่นเอง เมื่อเราได้เกิดมามีชีวิตเป็นมนุษย์ จงกระทำตนให้เปรียบเสมือนน้ำครึ่งแก้ว เพื่อที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมให้กับชีวิตตนได้ตลอดเวลา ความหมายของน้ำครึ่งแก้ว สามารถที่จะเติมได้อีกตลอดเวลานั่นเอง แต่ถ้าน้ำที่เต็มแก้วแล้ว ใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ได้ มีแต่จะล้นออกมาเท่านั้น จะไม่ยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ๆ ในชีวิตบนโลกใบนี้ ซึ่งปัจจุบันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมาย จงเรียนรู้ให้มากเพิ่มขึ้น เท่าทันกับเหตุการณ์ อย่าคิดว่าตนเองนั้นรู้ไปแล้วเสียทุกเรื่อง เมื่อรู้แล้วก็เติมไม่เต็มแล้ว ใส่อะไรก็ไม่ได้อีกแล้ว จะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างไรกัน มนุษย์เรานั้น ถ้าจะสังเกตการแต่งกายที่เรียบร้อย ก็จะเป็นผลพวงมาจากการที่มีความคิดที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน แต่ถ้าบางคนติดกระดุมเม็ดแรกผิดเสียแล้ว กระดุมเม็ดต่อๆไปก็จะผิดตามไปหมดเช่นกัน การเริ่มต้นชีวิตที่ผิด จุดสุดท้ายของชีวิตก็จะยิ่งผิดตามไปมากยิ่งขึ้น เรื่องนี้สอนให้รู้ได้ว่าการเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์เรานั้น ต้องมีการสั่งสอนอบรมบ่มนิสัยตั้งแต่เริ่มต้นของชีวิตเลยทีเดียว ให้ชีวิตของตนนั้นมีการรับผิดชอบ ให้มีคุณธรรมมีศีลธรรมตั้งแต่เริ่มต้น ถือได้ว่าเป็นการดีที่สุด หาไม่แล้ว รอให้เด็กๆเหล่านั้นโตขึ้นมาเป็นเยาวชน เป็นวัยรุ่นแล้วค่อยมาเริ่มต้นชีวิตนั้น ก็จะทำให้เกิดความยากลำบากมากขึ้นกว่าทุกที การอบรมบ่มนิสัยของบุคคลในช่วงเป็นเยาวชน ต้องกระทำตั้งแต่เริ่มแรกในชีวิต โดยใช้ฐานของครอบครัวที่อบอุ่นนั่นแหละ ปลูกจิตสำนึกให้ลงลึกอย่างรากฝังโคลนไว้ เมื่อเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมาในสังคม ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีสำนึกรับผิดชอบ เป็นกำลังหลักของประเทศชาติบ้านเมืองได้ทีเดียว แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าหากว่าวันนี้เราไม่สนใจ ปล่อยให้เยาวชนเป็นภาระแค่ครูบาอาจารย์ ตามโรงร่ำโรงเรียนเท่านั้น หรือสังคมรอบข้างสอนพวกเขา ชีวิตของมนุษย์ที่ยังเป็นเยาวชนอยู่นั้นก็อาจจะสายไปเสียแล้วก็เป็นไปได้ ในโลกใบนี้ มีคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเท่านั้นที่จะชนะทุกๆสิ่งทุกอย่างได้ แม้แต่ธรรมชาติที่อยู่รอบตัวของเขาเหล่านั้น ตัวอย่างเช่น ต้นกล้าหรือต้นข้าวที่มีเมล็ดรวงที่สวยงาม มักจะโค้งลงต่ำมันขอบคุณแผ่นดินนี้ ส่วนรวงที่มีเมล็ดข้าวที่ไม่สมบูรณ์แบบ ก็จะชี้แข็งทื่อแทงขึ้นฟ้า แล้วก็จะเหี่ยวแห้งเฉาจากไปโดยไม่มีใครจะเหลียวแล อันข้าวดีคนดีก็ได้รับประทานและมีประโยชน์ เปรียบเสมือนกับลิ้นกับฟัน สิ่งหนึ่งคือฟันเป็นความแข็งแกร่ง ส่วนลิ้นนั้นยังอยู่ใกล้กันได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่อ่อนนุ่ม ในบางครั้งในขณะที่เคี้ยวอาหารอยู่ บางคนก็กัดลิ้นตนเองได้เหมือนกัน แต่ลิ้นก็อดทนกับความเจ็บปวดนั้นได้ แต่พอระยะยาวๆ ฟันที่แข็งแกร่งนั้น ก็ย่อมจะหลุดร่วงไปก่อนเสมอ ส่วนลิ้นยังอยู่คู่กับเหงือกและปากของตนเองไปตลอดชีวิตได้นั่นเอง นี่เปรียบเทียบได้ว่า คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอๆนั้น ย่อมเป็นผู้ชนะภัยที่แข็งแกร่งได้ฉันใด เรื่องของความสำเร็จกับความล้มเหลว ก็เปรียบเสมือนกลางวันกับกลางคืน หรือว่าเหรียญย่อมมีสองหน้าฉันใด แสดงให้เห็นว่าคนเรานั้นถ้าไม่ประมาทในทุกเรื่องก็จะประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเกิดพลาดพลั้งเผลอไผลไป ความล้มเหลวก็รออยู่ใกล้ๆตัวเขานั่นแหละ การเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยที่ดี ก็คือคุณสมบัติที่สำคัญในการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรา ผู้ที่มีระเบียบวินัยดีมักจะจัดระเบียบของชีวิตของตนเองได้เป็นอย่างดี สังคมใดไร้ระเบียบวินัยสังคมนั้นก็ย่อมจะอ่อนแอ คนไม่มีระเบียบวินัย ก็จะมีชีวิตอยู่อย่างสเปะสปะเรื่อยเปื่อย คำว่าวินัยจึงเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตของมนุษย์เลยทีเดียว การเป็นผู้ที่รู้จักฟังที่ดี จะมีโอกาสทองของชีวิต บางทีก็เข้ามาถึงแบบไม่รู้ตัวได้เช่นกัน เช่นว่าการฟังก็คือการเป็นสะพานไปสู่ความสำเร็จได้ ธรรมชาติของมนุษย์มีสองหู ซึ่งมากกว่าปาก ซึ่งมีหนึ่งปากเท่านั้นเอง คนเราก็ต้องฟังมากกว่าพูด การฟังที่ดีแสดงถึงความเป็นผู้ที่มีมารยาทและอยากได้ความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้เข้ามาในชีวิตของตนเองอีกด้วย แล้วการฟังถ้าตั้งใจฟังให้ดี บางครั้งก็มีข้อคิดควรที่จะจดจำแล้วน้อมนำมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาชีวิตของตนเองให้ก้าวหน้าไปข้างหน้า ก็เป็นไปได้ จงกระทำในสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้อื่นบ้าง กระทำไปเพื่อเป็นนิสัยโดยไม่จำเป็นจะต้องให้เขาเหล่านั้นได้รับรู้ในสิ่งที่ตนได้กระทำให้เขานั้น มีภาษิตชาวจีนบอกไว้ว่า นกบินไปในอากาศไม่ทิ้งรอยเท้าไว้ฉันใด มนุษย์เราที่ทำความดีจริงย่อมไม่หวังในสิ่งตอบแทนแต่ประการใดเช่นกัน การกระทำความดีผู้ที่กระทำนั้นก็ได้ผลตอบแทนไปแล้วในตัว คือเขาเป็นคนดีนั่นเอง คนดีมักจะทำความดีบ่อยๆ ส่วนคนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปสนอกสนใจอะไร เพราะความดีกับความไม่ดีเหมือนไฟฟ้าคนละขั้วกันอยู่แล้ว ขอให้กระทำดีจริงๆ แล้วผลสุดท้ายของเขาก็จะได้รับผลกรรมที่ดีนั้นตอบสนองแทนแน่นอน จงทำตัวให้รู้สึกสบายๆ อย่าไปคิดมาก บางเรื่องถ้าไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายแล้ว อะไรๆที่มันก็ไม่ได้สำคัญอย่างที่คิดไว้ตั้งแต่แรกๆ การอยู่ในโลกใบนี้ต้องหัดมองข้ามบ้าง เรื่องราวบางอย่าง แกล้งโง่บ้างก็ดี แกล้งมองไม่เห็นบ้างก็ได้ ภารกิจของคนเรานั้นยังมีอีกมากมาย คนบางคนไม่ยอมให้ผ่านไปง่ายๆ แม้แต่มีเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็เก็บนำมาเป็นขยะของความคิดของตัวตนเอง จนกลายเป็นความวิตกกังวลไป ผลสุดท้ายสภาพจิตใจก็จะเสื่อมโทรมตามไปด้วย จะพาให้ส่วนอื่นของร่างกายเจ็บป่วยไปด้วยก็เป็นไปได้ ฉะนั้น จงทำตัวตนเองทำใจให้สบายๆ ไม่ให้เกิดความตึงเครียดมากนัก ชีวิตของคนเรา ยังต้องเดินหน้าไปอีกยาวไกลนะ จงเป็นบุคคลที่ถ่อมตนเสียบ้าง คนอื่นๆนั้นเขาทำอะไรต่อมีอะไรสำเร็จกันมากมายแล้ว ตั้งแต่เรายังไม่เกิดก็มี จงอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ ถ้าเรามีดีจริง คนอื่นเขายกย่องกันเอง เปรียบเสมือนกลองที่ดี ต้องให้คนอื่นเขาตีจึงจะดัง อย่าไปเป็นกลองดังเอง มันไม่ดีแน่นอน ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเพียงใด จงสุขุมเยือกเย็นเข้าไว้ ความอดทนอดกลั้นสงบนิ่ง เป็นคุณสมบัติประการหนึ่งของผู้ที่จะเป็นผู้นำ สถานการณ์ปกติจะมองไม่ออกว่าใครเก่งกว่าใคร หรือใครมีความเป็นผู้นำที่แท้จริง แต่เมื่อสถานการณ์เกิดความเลวร้ายขึ้นมา ก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีสำหรับผู้นำ ดังนั้นการจะเป็นผู้นำเขาได้นั้น นอกจากจะต้องมีความรู้ความสามารถแล้ว ความสงบนิ่งก็เป็นอีกประเภทหนึ่ง ที่สำคัญยิ่งสำหรับผู้นำที่ดี จงอย่าพูดว่ามีเวลาไม่เพียงพอ เพราะเวลาที่เรามีอยู่นั้นก็ 24 ชั่วโมงเท่าๆกันกับทุกๆคนในโลกใบนี้ ในหนึ่งวันมี 24 ชั่วโมง ในโลกนี้ยุติธรรมดีแล้ว อยู่ที่ใครจะเอาเวลา 24 ชั่วโมงนี้ไปทำอะไรเท่านั้นเอง การใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ได้วัดกันที่อายุยืนยาวหรืออายุสั้น แต่วัดกันด้วยสิ่งที่ทำเอาไว้ให้กับโลกใบนี้ต่างหากล่ะ มนุษย์บางคนอยู่ถึง100 ปี แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ไม่มีประโยชน์อะไร บางคนอายุ 30-40 ปี แล้วจากโลกนี้ไปด้วยผลงานอันยิ่งใหญ่ที่น่าเคารพบูชานับถือมากมาย การประกอบอาชีพด้วยความสุจริตไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ดีทั้งนั้น ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าสัมมาอาชีวะ คืออาชีพที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ผู้มีอาชีพที่ดีๆสูงๆ แต่ทำผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมก็สู้อาชีพธรรมดาธรรมดาไม่ได้ แม้อาชีพเขานั้นจะเป็นอาชีพที่ไม่ยิ่งใหญ่โตอะไรนัก แต่ถ้าเขาเหล่านั้นทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้ว ก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่น่านับถือทั้งนั้น จงคำนึงถึงการใช้ชีวิตให้กว้างขวาง มากกว่าการมีชีวิตให้ยืนยาว มนุษย์เรานั้นกว่าจะเกิดมาได้เป็นมนุษย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ยากเย็นยิ่งนักกว่าจะเป็นมนุษย์ได้ แต่เมื่อเกิดมาแล้วก็ขอให้คำนึงถึงภารกิจของคำว่า มนุษย์เกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่อกระทำความดี สร้างบุญบารมีให้มากเข้าไว้ เพราะเวลาในโลกมนุษย์เรานี้มีน้อยนัก แต่ถ้ามนุษย์เราเกิดมาแล้ว ไม่ได้กระทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอัน อยู่นานไปก็ไร้ซึ่งประโยชน์ พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกว่า ให้คำนึงถึงชีวิตให้กว้างขวาง หมายความว่า เราจะเอาชีวิตที่ได้มานี้ทำความดีให้มากมายได้อย่างไรดี มากกว่าที่จะเอาชีวิตนี้ให้ยืนยาว แต่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับสังคมนี้เลย นั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วย ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ